ว้าวเป็นการแสดงความยินดีที่อบอุ่นและน่ารัก
โอ้โหน่ารักมาก
ไอซีไอซีไอซีเบอร์ลินไอซีโอเป็นไง
เขาคือเขาคือพนักงานของ ic berlin
ครับเขาเป็น ซี อี โอ ครับคุณหมากครับ
เป็นซี อี โอ เลยเหรอครับ
ครับผมขอโทษนะครับนั่นเมื่อกี้นี่เมื่อกี้การแสดงความยินดีนะครับมาจาก ซี อี โอ คู่นะครับของ ic berlin นะฮะที่สำนักงานใหญ่นะครับประเทศเยอรมนีกรุงเบอร์ลินนั่นเองครับมิสเตอร์ยานโคเน่กับมิสเตอร์จอร์จไรโฮนะครับเป็น
ครับ
ซี อี โอ คู่
ครับผม
เป็นไงครับไม่ใช่พนักงานนะครับคุณหมากครับ
ไม่ที่แวดล้อมไงที่แวดล้อมเมื่อกี้
เอาไม่ร้องไม่ไม่ร้องใช่แต่ว่าอบอุ่นมากเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยโอ้โหเป็นการแสดงความยินดีถึงแฟนๆชาวไทยที่อบอุ่นมากๆ
ที่เขาแรปโอ้โหน่ารักมากครับ ขอบคุณครับ
ครับก็คือว่าเป็นการทำคลิปที่เรียกว่าไวรัลวิดีโอที่แบบคิดขึ้นมากันเองจากทีมลูกน้องในบริษัทแต่งกันขึ้นมาเอง
ครับ โอ้
โอ้โห
นะฮะแต่เมื่อกี้คุณหมากก็ไม่ธรรมดานะครับคุณก็มี ic berlin อยู่ในเพลงเหมือนกันนะครับ
ครับ นี่ไงนี่ไงเออ
เออเหมือนคุณได้ดูคลิปนี้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถามคุณประพันธ์ก่อนละกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราได้มีการเปิดตัวครับ Brand Ambassador คนใหม่ฝ่ายหญิง
ครับ
นะครับทำไมถึงเป็นน้องแอลลี่ครับ
เออเราก็ศึกษากับทางทีมการตลาดและก็ทาง พี อาร์ นะครับว่าปีนี้เนี่ยเราอยากจะขยายตลาดกลุ่มผู้บริโภคผู้หญิงให้กว้างขึ้นให้ยาวขึ้นนะครับก็มี propose เข้ามาหลายท่านนะครับแล้วก็มาสู่กันที่น้องแอลลี่เนื่องจากว่า character ของน้องเนี่ยนะครับน่ารักสดใสเพื่อความสดใสของแบรนด์นะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีสีสันแบรนด์มันมีมีทั้งภาพโฆษณา visual ก็เปลี่ยนมากขึ้นเพิ่ม
ครับ
color มากขึ้น Product ก็เพิ่มสีสันมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ต้องการที่จะบอกคือว่าหลักๆก็คือว่าผู้หญิงนะครับ
ฮะ
late teens ขึ้นไปเนี่ยนะครับสามารถซื้อ
ครับ
ic berlin ได้
อ่านะครับข้ามมาที่น้องแอลลี่กันบ้างดีกว่าตอบโจทย์เรายังไงบ้างในการที่ได้เป็นฐานะ Brand Ambassador ของ ic berlin แล้วก็แว่น ic berlin เนี่ยน้องแอลลี่บอกแล้วว่าเป็นคนสายตาสั้น
ใช่
พอคุณใส่แล้วมันตอบโจทย์เรายังไงครับ
ค่ะก็คือหนูเป็นคนที่แบบต้องใส่แว่นเยอะมากๆค่ะเพราะว่าเหมือนใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันก็จะปวดตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ ใส่นานๆแล้วอาจจะปวดตา
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาแบบว่ากลับบ้านนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องใส่แว่นหรือว่าเวลาออกมาทำงานก็ยังใส่แว่นอยู่แต่แค่แบบเวลา perform อาจจะแบบว่าต้องเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออมันใส่สบายมากๆจริงๆนะคะ
ครับ เออ จริง
แล้วมันบางเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพกง่ายมากก็เลยชอบมากๆใช่ค่ะ
ใส่เหมือนไม่ใส่อ่ะ ความรู้สึกอ่ะนะฮะอันนี้พูดจริงๆนะใส่เหมือนไม่ใส่เลยแล้วเมื่อกี้เราเห็นได้จากแก๊งฮิปฮอปเมื่อสักครู่นี้
บางเบามาก ใช่ค่ะ
ครับ
เต้นแรงมากหมุนติ้ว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 
แต่ไม่หลุด
แว่น ic berlin ยังอยู่ที่หน้า
ยังอยู่ค่ะ
ใช่
ยังอยู่เลยเพราะนั้นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้ได้ข่าวว่ามีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วย
ครับก็ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับในอาเซียนเลยนะครับในเอเชียเนี่ยได้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็มีคอนเซ็ปต์ของคอลเลกชันก็คือว่ารุ่น
ครับ
Silk Pure นะครับเป็นคอนเซ็ปต์บานพับใหม่นะครับอย่างที่น้องแอลลี่ใส่ก็คือน่าจะเป็น Silk Pure ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับก็คือจะบางลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคที่เคยใส่
อ๋อบางมาก
ic berlin เนี่ยนะครับอย่างที่คุณน้องใส่อยู่เนี่ยนะครับเราสามารถเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการให้บางลงนะครับเล็กลงนะครับแล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับที่เขาเปิดตัวใหม่ก็คือว่าการร่วมมือ
ครับ
collab กับทางบริษัท Mercedes-Benz นะครับ
ครับ
กับบริษัท เอ เอ็ม จี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ
อ่า
Mercedes-Benz นะครับของเป็นนวัตกรรมยานยนต์อันดับหนึ่งของเยอรมนีนะครับเขาก็ทำมาเป็นปีที่สามแล้วปีนี้เนี่ยเขาออกคอลเลกชันที่ที่ประจวบเหมาะนะครับให้กับเรียกว่าอะไรอะไลฟ์สไตล์สปอร์ตมากขึ้นอย่างเช่นทีมของแดนเซอร์ของเราเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ใส่รุ่น
ครับ ครับ อ๋อ
เอ เอ็ม จี ic berlin กัน
อ่าสีสันสดใส
นะครับสีสันสดใสนะครับแต่แต่นะครับถึงแม้ว่ามีคอลเลกชันใหม่นะครับคอนเซ็ปต์ใหม่ Silk Pure นะครับมีการเอทำ เอ เอ็ม จี มานะครับมีรุ่น standard ที่น้องใส่อยู่นะครับเขาก็ยังคงความเป็น ic berlin อยู่คืออะไรครับทำด้วย
ฮะ
stainless steel นะครับบานพับจดลิขสิทธิ์
ครับ
นะครับเบาบางแข็งแรงทนทานนะครับซึ่งคอนเซปต์เหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในตัวรุ่น Silk Pure นะครับรุ่น
ครับ
Standard ที่น้องใส่อยู่นะครับหรือรุ่น
ฮะ
Silk ของคุณหมากใส่อยู่นะครับหรือรุ่น
ทั้งทุกรุ่นเลย
รุ่นรุ่นนี้ก็รุ่นหกหรือรุ่น Standard ก็ยังใส่อยู่คือเรามาเอาอย่างนี้มาเดินกันเดี๋ยวว่าไอ้ไอ้คอนเซ็ปต์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขายังคงเอกลักษณ์ได้ยังไงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอขออาสาสมัครแล้วกันใครอยากจะเป็นอาสาสมัครมามามาเล่นกับผมหน่อยมีไหมมี
อ๋อ จะ โชว์ตรงนี้เลยเหรอครับ
ยังไงฮะ จะโชว์เหรอครับ
เล่นตรงนี้เลยเหรอครับ
มามาขอขออาสาสมัครหน่อยแล้วกันอ่าโอเค
อ๋อ อ๋อที่เมื่อกี้พี่เขาออกมาเต้นโชว์เนี่ยนะฮะเอางี้เลยนะฮะ
นะครับครับครับ ลองดูแล้วกันนะว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่า
ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของ ic berlin โอเคนะฮะ
ครับ
ครับ
อ๋อมีดนตรีด้วยฮะ
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อใส่ปุ๊บแล้วเต้นได้อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยใส่ปุ๊บเต้นได้ เฮ้ย เฮ้ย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 พี่
อ๋
พี่
เฮ้ย
อ
พี่ทำอะไรครับพี่
น้องน้องน้องรับผิดชอบนะ
อ่ะสวยแล้ว
น้องรับผิดชอบนะ
เออสวยแล้วพี่ครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับพี่
น้องรับผิดชอบโอเคนะครับนี่คือแว่น
เออ
ic berlin นะครับที่อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอ
ครับครับ
นะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ฮะ
เมื่อกี้คือเขาเอามือกดลงไปแบบไม่ไม่ใช่เบาๆเลยนะ
ใช่
อารมณ์เหมือนรถทับอะคุณ
ว่า เออ
เออ
ทั้งตัวเลยนะเมื่อกี้
ก็ ถ้าเป็นแว่นตาทั่วไปนะครับ
ครับเรียบร้อยครับ
นั่งทับก็คือเรียบร้อยขาก็หัก
เรียบร้อยครับ
นะครับแต่ ic berlin เนี่ยเจ้าของแว่นนะครับถ้าคุณนั่งซึ่งการนั่งทับหักเป็นเรื่องปกติ
ลืมได้พลาด
มากมากมาก
ลืมได้
ได้
มากๆเป็นประจำ
ประจำเรื่องเรื่องประจำนะครับแต่
ครับ
ic berlin เนี่ย บางพับจดลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยทำให้แว่นตาของเขาเนี่ยขานี่เด้งออกมานะครับแล้วก็เจ้าของแว่นนะครับคุณก็ไม่ต้องกลับไปที่ร้านค้าคุณสามารถจับใส่เข้าไปเหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดู
ฮะ ครับ โอ้โห ครับ โอ้โหโชว์ตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมเหวอแล้วนะตอนนี้มันมันมันหักมันหักเอากันอย่างนี้เลยนะครับเออนี่ประกอบมือเลยนะครับ
ก็เหมือน อุ้ย
อุ้ย
ซึ่งถ้าใครอ่ะไปที่ช็อปอ่ะใช่ไหมถ้าแล้วก็เอ่อซื้อตัว
ใส่ ครับ
ic berlin ไปก็คือ
ครับ
ไปถามเขาเลยวิธีวิธีทำทำยังไงแล้วก็เรียนรู้ง่ายมาก
สอนได้เลย คุณในฐานะที่เป็น brand ambassador มาคุณก็สามารถประกอบได้
ครับ ประกอบได้
เฮ้ย
นี่
แล้วนี่ไงไม่แปลกเลยทำไมคุณถึงได้ปีนี้ปีนึงต่อ
ผมประกอบได้ครับ
เออ
ผมพูดได้เต็มปากเลย
เออเออเออ
แล้วก็ผมทำหลุดมาหลายตัวแล้วด้วย
จริงป่ะ
ก็อย่างที่บอกก็คือผมเป็นคนชอบทำกิจกรรมไง
ครับ
แล้วก็แบบเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วก็จับแว่นอ่ะโยนใส่กระเป๋า
ฮะ
ทีเนี้ยอ่าแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายแกะมาเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่
นั่งพับบ้าง มันก็พลาดได้
ไม่ได้ระวังมันก็พลาดได้เพราะฉะนั้นผมก็ประกอบใหม่ได้
ครับ นี่ ครับเออพี่คนเมื่อกี้อยู่ไหนครับช่วยช่วยตามฮิปฮอปเมื่อกี้มาหน่อยครับที่กดให้หมากให้หมากลองดูไหม
ครับผม
อ่า คลิปหลุดคลิป
อ๋อคลิปหลุด
อ๋อมันหลุดไปตรงพื้นป่ะคะ
คลิปคลิปหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอากลับไว้เป็นไรอีกข้างหนึงก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำข้างหนึ่งดู
อ่าอีกข้างหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพังโอ้โหเดี๋ยวพังอีกข้างหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพังอีก
อีกข้างหนึ่ง
เออคุณประพันธ์ครับเราจะพังกันอีกข้างหนึ่งเลยครับ
ข้างหนึ่ง
โอ้โหนี่นะครับถอดได้หมดครับเพราะว่าทุกชิ้นส่วนของการผลิตนะครับผลิตขึ้นที่กรุงเบอร์ลิน
ครับ
นะฮะแล้วก็นำเข้าจัดจำหน่ายต้องมาจากที่นั่นทั้งหมดครับแล้วก็เป็น handmade ด้วยนะฮะ นี่ครับเราง้างออกมาอย่างนี้เลยนะครับ
ว้าว
อุ้ยใส่เข้าไปแล้ว
ผมคิดว่าคุณหมากน่าจะทำได้
เฮ้ยในฐานะ
ทำได้
อ่าเพราะน้องก็ทำมาหลายปี
ในฐานะ brand
เดี๋ยวมาลองเชิง
อ่าเดี๋ยวผมหักเดี๋ยว
ambassador
เอาแล้ว
ผมหักให้ดู
เออหักออกมาเลยครับ
อ่าเอาแล้วไงแอลลี่
คุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณนี่เขาปีเขาปีแรกเขาปีแรก
อ้าว
คุณในฐานะที่เป็น
โอเค
brand ambassador มา
ได้
ด้านนี้ด้านนี้
ก่อน
work
ดูครับ ทำมาแล้วทุกรุ่น เริ่มจากการรื้อของตัวเองก่อน <laughs> นี่ฮะ เหมือนเล่นมายากลเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่คือคำตอบนะครับว่าทำไมปีนี้หมาก ปริญถึงเป็น brand ambassador ต่อ <laughs> ใช่ไหมครับคุณประพันธ์
ยังอยู่ยังอยู่นี่
ยังอยู่ ยังอยู่
ก็คืออย่างที่บอกก็คือเขาวัสดุเขาแข็งแรงแล้วก็
แข็งแรงจริง
ประกอบใหม่ได้ตลอด
ครับ
ครับผม
งั้นถามคุณประพันธ์แบบตรงๆครับทำไมฝ่ายชาย
ครับ
brand ambassador ยังคงเป็นหมาก ปริญครับ
คืออย่างแรกเลยนะครับคุณหมาก ปริญเองเนี่ยนะครับน้องก็เป็นคน nice มากนะครับ อัธยาศัยดีนะครับร่วมการทำงานด้วยกันกับทางบริษัทเนี่ย ก็ให้การร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมชอบเป็นการส่วนตัวไม่เรื่องมากอะไรหรอก
ขอบคุณมากครับ
อันที่สองคือว่า
ไม่เรื่องมากครับพี่ไม่เรื่องมากครับ
เป็นคนเป็นคนคุณประพันธ์เป็นคนตรงๆครับเป็นคนตรงๆครับ
ผมตรงๆคือผมชอบกับน้องก็เป็นคนครับคืออัธยาศัย
ครับ